เด็กชายมะลิวัลย์ ตอนที่สิบเอ็ด วันวาน ตั้งแต่เล็กจนโต ผมไม่เคยมีตุ๊กตาของเล่นหรือสัตว์เลี้ยง เพราะเป็นเรื่องฟุ่มเฟือยเกินฐานะของคนอย่างเรา จำได้ว่าผมเคยรบเร้าจะเอาลูกโป่งสีสวยๆ กับงูที่ทำด้วยไม้ระกำบากเป็นข้อๆ ทาสีและแต้มลายเป็นทางๆ เมื่อเวลาที่ถือท่อนหางไว้ หัวและลำตัวของมันจะกระดุกกระดิกไปตามรอยบาก คล้ายอาการเคลื่อนไหวของงูจริงๆ เอาไปทำไมกันของเล่น ไม่อิ่มไม่ออก แม่ตัดบท พลางหยิบเศษสตางค์ส่งให้ผมอันสองอัน อ้าว เอากะตังไปซื้อข้าวตูหรือขนมโก๋กินดีกว่า ข้าวตูเป็นข้าวตากคั่วออกสีน้ำตาลไหม้ ตำจนละเอียดแล้วเคล้ากับน้ำตาลและมะพร้าว ปั้นเป็นรูปก้อนไข่ รมควันเทียนหอมฉุย เรียงซ้อนกันอยู่ในขวดโหลใบย่อม ส่วนขนมโก๋เป็นแป้งผสมน้ำตาลอัดพิมพ์รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าชิ้นเล็กๆ ห่อด้วยกระดาษฝ้ากระดาษฝ้าสีขาว ทั้งสองอย่างชิ้นละสิบสตางค์ หากไปเที่ยวงานภูเขาทอง แม่ก็จะรีบจูงมือผมโขยกเขยกผ่านหน้าร้านขายของเล่นประเภทมีดดาบเหลาด้วยไม้โมก ใบลานสานเป็นรูปปลาตะเพียน หมวกกระดาษ หรือรถจี๊ป ต่อด้วยไม้ฉำฉาสีแดงแจ๊ด กับหัวล้าน หัวจุก หัวแกละ ที่แม่เรียกว่าหัวล้าน หัวเหลือง และหัวละเฟื้องสองไพ พร้อมกับรับซื้ออ้อยควั่นหรือข้าวโพดปิ้งให้ผมแทะพอเพลินๆ เพื่อจะได้ลืมของเล่นพวกนั้น ส่วนขนมหรือของกินเล่นที่แม่จะซื้อติดมาฝากลูกๆ เวลาไปจ่ายตลาดก็ได้แก่มันต้ม เผือกต้ม จนพี่โมกล้อว่าฉันกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน ซึ่งพอพูดเร็วๆลิ้นก็จะพันออกเป็นกินมันติดเกือกตินเกือกติดกัน แต่ถ้าเป็นขนมถาดอย่างสังขยาข้าวเหนียวตัดหรือขนมชั้น ซึ่งนานๆจะมีโอกาสได้กินสักที แม่จะซื้อจากป้าแดงที่กระเดียดกระจาดมาขายถึงหัวกระไดบ้าน ป้าแดงตัวดำปี๋ อ้วนเผละ ปากหนา ตาโต ผมหยิกหยอง ใบหน้าปุปะด้วยรอยฝีดาษ และเป็นและเป็นคนชนิดที่เรียกว่ารากงอก พอวางกระจาดได้ก็จะนั่งแปะตั้งแต่ต้น คุยนั่นคุยนี่ไปตามเรื่อง ใครจะซื้อขนมหรือไม่ ดูแกจะไม่สู้ใส่ใจเท่าไหร่ บางทีตอนจะกลับก็เด็ดใบยอที่ขึ้นอยู่ข้างบ้านเราติดมือไปด้วย ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าวันรุ่งขึ้นแกจะมีห่อหมกใบยอมาฝากสักกระทงสองกระทง แม้ว่าใบยอจะพอมีประโยชน์อยู่บ้าง จนพ่อโค่นทิ้งไม่ลง แต่ ลูกยอเมื่อเวลาสุกงอมก็ทำความรำคาญให้เราไม่น้อย เพราะกลิ่นเหม็นเหมือนอึพอๆกับดอกอุตภิษ ป้าแดงมีน้องชายอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเราเรียกกันเองว่า ลุงดำ ลุงดำเป็นบุรุษไปรษณีย์ ซึ่งดูจะแตกต่างไปจากบุรุษไปรษณีย์คนอื่นที่ผมเคยเห็น เพราะกินหมากประปากเปรอะและเดินตีนเปล่า เวลามีจดหมายมาถึงพ่อ แกก็จะมาร้องเรียนที่หน้าบ้านว่า บ้านนี้ช่องนี้มีใครอยู่หรือเปล่า อ้าว แม่ฉวีมีคนทิ้งหนังสือถึงผัวหล่อน ลุงดำมีเพื่อนคู่หูอยู่คนหนึ่ง เป็นกระเป็นกระเทยชื่อแม่ผ่อง ขายหมี่กะทิอยู่หน้าโรงเรียนเบญจมราชเบญจมราชาลัย แม่ผ่องเป็นกระเทยที่หวือหวามากในสมัยนั้น รูปร่างอ้วนใหญ่ ตัดผมทรงดอกกระทุ่ม ชอบนุ่งโสร่งดอกโตสีสดตัวเดียว ปล่อยหน้าอกให้เพละลงมากอง ซึ่งหนุ่มๆมักจะชอบจับนมแกเล่นเป็นประจำ บางวันที่แม่อารมณ์ดี ผมจะขอเงินแม่ยี่สิบห้าสตางค์ วิ่งแถบไปที่ลานกว้าง หน้าศาลาเทศบาลเสาชิงช้า ตรงนั้นในตอนเย็นนอกจากจะมีบาเยีย ปลาหมึกย่าง หรือปลากริมไข่เต่าขายแล้ว ยังมีตาแป๊ะแก่มาวางหาบทำตังเมสีสวยๆ ใส่พิมพ์เป็นรูปต่างๆ แต่ที่ผมชอบมากก็คือ แกใช้กรรไกรตัดแต่งเป็นรูปลิงเสียบไม้เอาไว้ เอาตัวผู้หรือตัวเมีย ตาแป๊ะถามยิ้มยิ้ม ตัวผู้ พวกเด็กๆชิงกันตอบและหัวเราะเฮฮา พร้อมกับรู้สึกว่าได้กำไรที่มีตังเมชิ้นเล็กๆเพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้น เรื่องตัวผู้หรือตัวเมียลุกลามไปจนถึงปลาหมึกย่าง ครั้งหนึ่งพี่มณฑาใช้ให้พี่โมกไปซื้อปลาหมึก ตัวผู้หรือตัวเมียพี่โมกถาม ทะลึ่ง พี่มณฑาฉวยขันน้ำมาถือไว้ในมือ เตรียมจะโขกหัวพี่โมก อ้าว ถามดีๆ พี่โมกถอยฉาก ถ้าปลาหมึกตัวผู้ก็จะมีหนวด ตัวเมียมันจะไปมีหนวดได้ยังไง แม่เป็นผู้หญิงที่อดทนไม่เคยปริปากบ่นหรือตีโพยตีพายกับเรื่องอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อความยากจนหรือการดื่มเหล้าของพ่อ ถ้าไม่สบายใจแม่ก็จะพาผมขึ้นรถรางไปบ้านเพื่อน ซึ่งแต่ละคนล้วนมีบ้านช่องใหญ่โตและความเป็นอยู่ที่หรูหราร่ำรวย พวกเพื่อนๆไม่ดูถูกแม่ ก็เพราะแม่ไม่เคยรบกวนทำความเดือดร้อนให้เขา แม่เล่าให้ผมฟัง เราจน เราก็เจียม แต่ไม่ทำตัวให้เดือดร้อนใครให้ใครสมเพชเวทนา ในส่วนของความเป็นเพื่อนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ผมชอบไปบ้านเพื่อนแม่ เพราะเป็นโอกาสที่จะได้ทานน้ำหวานเขียวๆแดงๆ ขนมเค้กอร่อยๆ ได้ดูหนังสือการ์ตูนเล่มใหญ่ๆ หรือไม่งั้นก็ได้นั่งชิงช้าสนามแกว่งไปแกว่งมาในสนามหญ้าที่ตกแต่งดูแลอย่างสวยงาม จนเผลอสร้างความฝันว่าสักวันพ่อกับแม่คงมีบ้านแบบนี้ให้พวกเราได้อยู่กันบ้าง และในกระบวนเพื่อนทั้งหมดของแม่ ป้าเจิดดูจะเป็นคนที่แม่ชอบไปคุยด้วยบ่อยที่สุด ป้าเจิดเป็นเพื่อนนักเรียนห้องเดียวกันกับแม่ ดูเหมือนจะเป็นญาติญาติกันด้วย แต่ผมไม่สู้แน่ใจว่าเกี่ยวพันทางสายไหน บ้านป้าเจิดอยู่ในตรอกพระยานครใกล้กับหัวลำโพง ตัวบ้านเป็นตึกฝรั่งทาสีเหลืองข้าวโพด มีสยามมีสนามหญ้าสีเขียวขจี และสระน้ำที่ปลูกบัววิกตอเรียใบเท่ากระด้ง มีกรงเลี้ยงกระต่าย ตัวอ้วนขนปุกปุย และมีของเล่นมากมายของพี่จิ๊ด ลูกสาวคนสุดท้องของป้าเจิด ป้าเจิดมีลูกหลายคน แต่โตๆกันหมดแล้ว คนรองสุดท้องเป็นนักเรียนแพทย์ แต่เรือคว่ำจมน้ำตายระหว่างที่ข้ามท่าจากท่าพระจันทร์ไปศิริราช ผมจำได้ว่าแม่ไปช่วยงานศพลูกป้าเจิดอยู่หลายคืน พี่จิ๊ดอายุใกล้ๆกับพี่มณฑา แต่เป็นคนปัญญาอ่อนไม่ได้เรียนหนังสือหนังหา เอาแต่เล่นตุ๊กตาทั้งวัน ความที่เป็นคนไม่มีเพื่อน พี่จิ๊ดจึงมักจะคอยมาเคลียร์คลออยู่ใกล้ๆแม่เสมอเวลาที่เราไปบ้านนั้น แม่คนนี้ก็แปลก ป้าเจิดมองดูลูกด้วยสายตาที่ทั้งเอ็นดูและสงสาร พอเห็นน้าฉวีทีไรเป็นต้องเกาะแจ ช่างแกเถอะ แม่ดึงตัวพี่จิ๊ดเข้ามากอด ไหนวันนี้มีอะไรมาอวดน้าบ้าง พี่จิ๊ดคุ้ยกองของเล่นที่หอบมาวางอยู่กลางห้อง และฉวยตุ๊กตาหมีสีน้ำตาลตัวย่อม ที่มือมีที่มือมีฉาบทองเหลืองอันใหญ่เบ้อเร่อ หมี หมีตีฉาบ ตีฉาบ พี่จิ๊ดชูตุ๊กตาให้แม่ดู พร้อมกับนั่งลงกางขาเอียงคอน้ำลายไหลย้อย ไขตุ๊กตาหมีง่วนอยู่คนเดียว ตีฉาบ ตีฉาบ พี่จิ๊ดวางตุ๊กตาลงบนพื้น และตบมือหัวเราะชอบใจ เมื่อเจ้าหมีสีน้ำตาลตีฉาบดังชางชาง ผมจ้องตุ๊กตาเจ้าหมีตีฉาบเขม็ง เสียงฉาบดังเร้าใจ และท่าทางที่ตั้งหน้าตั้งตาตีฉาบอย่างเอาจริงเอาจังของมัน ทำให้ผมถัดตัวเข้าไปนั่งดูใกล้ๆด้วยความตื่นเต้น และอดที่จะนึกไม่ได้ว่าถ้าผมมีตุ๊กตาอย่างนี้สักตัว ก็คงจะเพลิดเพลินกับการไขลานมันเล่นทั้งวัน อ้าว จู่ๆพี่จิ๊ดก็ขว้างตุ๊กตาให้ผม ทั้งที่มือของมันยังคงตีฉาบเสียงดังอยู่ไม่หยุด ให้มะลิหรือลูก ป้าเจิดถามอย่างแปลกใจ เพราะปกติมะลิพี่จี๊ดไม่เคยยอมให้ใครแตะต้องของเล่นของตัวเองเลย อ้าว พี่จี๊ดพูดซ้ำพร้อมกับยัดตุ๊กตาตัวนั้นลงในมือผมที่รีบยื่นออกไปรับ ตุ๊กตาหมีจีตีฉาบของพี่จี๊ดเป็นของเล่นชิ้นแรกของผม ผมกับพี่โมก กับพี่ติงหัวและเพื่อนๆผลัดกันไขลานและเฝ้าดูมันลอยหน้าลอยตาตีฉาบโดยไม่รู้จักเบื่อหน่าย จนกระทั่งวันหนึ่ง ใครไม่รู้ไขลานมันตึงเกินไปจนลานขาด และเมื่อพี่โมกถอดออกมาแก้ก็ใส่กลับคืนเข้าไปไม่ได้ ฝรั่งทำเกิน พี่โมกส่ายหน้าอย่างหมดปัญญา พลางโยนตุ๊กตาหมีไว้ที่มุมห้อง ป้าเจิดขายบ้านที่ตรอกพญานครไปแล้ว แล้วย้ายไปอยู่ที่หลักสี่ในปลายปีนั้น ซึ่งพลอยทำให้การไปมาหาสู่ของแม่ขาดหายไปด้วย แล้วผมก็ลืมเรื่องตุ๊กตาหมีตีฉาบเสียสนิท เมื่อมีสิ่งใหม่ๆที่เรียกร้องความสนใจยิ่งกว่า เมื่อผ่านพ้นวัยเด็กมา จนกระทั่งอีกหลายปีต่อมา ผมจึงได้พบป้าเจิดกับพี่จิ๊ดที่บางลำพู มะลิใช่ไหมนี่ ป้าเจิดจับแขนผม เมื่อเข้าไปยกมือไหว้ ต๊าย เผลอแป๊บเดียว โตเป็นหนุ่มแล้ว จี๊ดจำมะลิลูกน้าฉวีได้ไหมจ๊ะ จำได้ พี่จิ๊ดนั่งคิดอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนจะพยักหน้าหงึกๆ หมี หมีตีฉาบ เอาหมีตีฉาบคืนมา ผมไม่ได้พบป้าเจิดและพี่จี๊ดอีกเลยหลังจากวันนั้น แต่จนกระทั่งทุกวันนี้ ทุกครั้งที่เห็นตุ๊กตาหมีตีฉาบ ผมก็อดที่จะนึกถึงพี่จี๊ดไม่ได้ และยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ติดอยู่ในใจเสมอว่า ผมได้ฉวยโอกาสไปเอาตุ๊กตาตัวนั้นมาจากผู้หญิงปัญญาอ่อน